คือลุงพลเขา ไม่ได้ทำความผิด ลุงพลโดนใส่ร้าย เชื่อผม เพราะผมว่านะ คนคนนี้น่าสงสาร น่าเอ็นดู เขาพยายามทำหลายสิ่งหลายอย่าง เขาร้องไห้ เขามีน้ำตา ถ้าคนไข้เขาไม่ทำแบบนี้ เชื่อผม เพราะ ผมว่านะ ลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ ผมเชื่อใจลุงพลถ้าวันไหน ลุงพลติดคุกลุงพลโดนจับ ผม ผมหมอปลาหมอปลาเป็นคนแรก ที่จะไปกันลุงพลออกจากคุกผมไม่วันทิ้งหมอปลาผมจะไม่ทิ้งครอบครัวนี้ ผมสัญญา
พยายามจะทำ แบบ จะมาเกาะกระแสผมจะมาเอาแผ่นซีดี เพลงเต่างอยผมไป ผมรับไม่ได้ ผมคิดว่าหมอปลาอาจจะ ใส่ร้ายผมแบบ เอาแผ่นเต่างอยผมไปเปิด เกาะกระแสพวกผมเลย ผมรับไม่ได้
กูไม่กูไม่ใช่ลุงพลว่ะ ผมคิดว่านะ ผมว่า ลุงลุงพล น่าจะเข้าใจผมผิดแหละ ผมรู้ ผมรู้ว่าลุงพลอาจจะระแวงทุกอย่าง เขาเจอเรื่องหลายๆหลายอย่างนะ เขาอาจหลอนไปแล้วก็ได้ที่ผมไปเอาแผ่นซีดีก็ผมน่าจะมาฟังเต่างอย ผมนางเอ็ก ใช่ผม ผมคิดเลยผมคิดไว้แล้วว่าลุงพลเขาต้องหักละโมนี่ เพื่อนเพื่อนผม คุณ อุ๊บ อัจฉริยะ กับทนาย เขาก็เดินออกมาแล้ว ผมไม่คิดเลยว่าลุงพลจะเป็นคนแบบนี้ ผมพยายามช่วย ไอ้กุญแจคอนโดที่ผมให้ไปอ่ะเอาไปเลย มันแตกไม่ได้แล้วผมเปลี่ยนอันใหม่แล้วเอาไปเลย ผม ผมทำเพื่อเขาเต็มที่เลยจริงๆ ผมผมผมแย่ดิผมแย่ดิ ผมแย่ผมผมแย่ ผมแย่ผมแย่ผมไม่รู้พลเลยผมผมแย่ ผมแย่ครับ ผมแย่ โอเค ผมแย่
ไหนไหนมานั่งกันก่อนมานั่งกันก่อน
ครับลุงครับลุงเป็นกังวลเรื่องอะไรบ้างครับผม
ไหนไหนทำไมอะทำไมอะมาช่องไหนนักข่าวช่องไหนนักข่าวช่องไหนเนี่ย
ครับผมมาทำข่าวว่าผมมาทำหน้าที่ของผู้สื่อข่าวครับ
ไหนไหนผมขอดูหน่อยผมขอไม้หน่อย
ครับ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 
ผมขอขอดู
ลุงอย่าทำร้ายผมครับอย่าทำร้ายผมครับ
ผมขอดูไม้ผมขอดูไม้หน่อยผมขอ
ครับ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 ลุงครับ
ผมขอดูไม้หน่อย
ครับผม ครับลุงอย่าทำร้ายผมครับผม
ไหนไหนดูหน้ากากถอดแมสถอดแมสถอดถอดแมสถอดแมส
ครับครับลุงลุงอย่าทำร้ายผมครับลุงลุงอย่าทำร้ายผมครับผมมาทำหน้าที่ของนักข่าวครับ
ผมขอไม้หน่อยผมขอไม้หน่อยขอดูหน่อยผมขอดูไม้ผมแค่จะเอามาร้องเต่างอยเนี่ยเออ
ครับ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 